สวัสดีค่ะ มาชวนเพื่อนทำเค้กฟักทองฟูค่ะ จะมีวิธีทำยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะ เริ่มจากไข่แดง 3 ฟอง ตามด้วยวานิลา 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 200 กรัมค่ะ ตีผสมทุกอย่างให้เข้ากันจนกว่าจะเป็นสีนวลแบบนี้ค่ะ แล้วใส่ฟักทองนึ่งลงไป 250 กรัม ตีให้ฟักทองละเอียดเลยค่ะ สีฟักทองไม่ค่อยสวยค่ะ ขอใส่สีผสมอาหารสีเหลืองไข่นิดนึงนะคะ สีฟักทองจะได้สวยเหลืองค่ะ ใส่ของแห้งค่ะ แป้งเค้ก 280 กรัม ใส่เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชา ผงฟู 2 ช้อนชา เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ร่อนรวมกับแป้งลงไปเลยค่ะ ใส่กะทิ 100 กรัม ตีผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วใส่น้ำมันพืช 140 กรัม เป็นลำดับสุดท้ายค่ะ พอตีผสมทุกอย่างเข้ากันดีปาดขอบอ่างค่ะ แล้วพักทิ้งไว้อย่างน้อย 20 นาทีค่ะ วันนี้จะใช้พิมพ์ขันข้าว 9 เซน รองด้วยกระดาษทิวลิปแบบนี้ค่ะ แล้วตักเบตเตอร์ของเราลงไปประมาณครึ่งหนึ่งของพิมพ์ขันข้าวค่ะ เราจะแต่งหน้าด้วยมะพร้าวอ่อน ในระหว่างนี้เอาน้ำใส่ซึ้งนะคะ แล้วตั้งน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดได้ที่แบบนี้แล้ว นึ่งค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ขนมค่อนข้างชิ้นใหญ่ค่ะ นุ่มหอมอร่อยค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ